สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะรายการหน้าต่างสุขภาพนะคะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกคณะหนึ่งนะคะนั่นก็คือของเรื่องของภาควิชาจุลชีววิทยานั่นเองนะคะอาจารย์คะภาควิชาจุลชีววิทยาเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่การเรียนการสอนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะชื่อจุลชีววิทยานะคะก็บอกว่าจุลนี่แปลว่าเล็กๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับสิ่งที่เล็กๆพวกเชื้อโรคต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้หลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ต้องจบอะไรมาถึงจะสามารถมาเรียนได้ทราบมาว่ามีถึงระดับปริญญาโทปริญญาเอกเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่เรามีหลักสูตรของปริญญาตรีนี่คือเราร่วมสอนในทุกสาขาวิชานะคะ
อ๋อ ค่ะ
ร่วมสอนวิชาจุลชีววิทยาวิชาโรคติดเชื้อพื้นฐานเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนที่ผลิตจากภาควิชาจุลชีววิทยาโดยตรงก็คือเราผลิตนักศึกษาปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะคะ
ค่ะ อ๋อ
นักศึกษาที่จะมาเรียนต่อต่อเนี่ยค่ะก็จบปริญญาตรีนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์
ค่ะ แล้วเมื่อนักศึกษาที่เรียนจบแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกเนี่ยการออกไปประกอบอาชีพเนี่ยเราไปประกอบอาชีพทางด้านไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะ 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 ได้หลากหลายมากเลยค่ะได้ตั้งแต่เป็นอาจารย์นะคะตามหน่วยงานของรัฐนะคะทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำงานในโรงงานต่างๆสถาบันวิจัยนะคะ
ค่ะ ปัญหาใหญ่ๆที่พบในเรื่องของโรคติดต่อของประเทศไทยเราเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของอะไรคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ปัญหาโรคติดต่อเนี่ยนะคะของเรามีมาต่อเนื่องเลยค่ะแม้ว่าตอนหลังเขาจะเริ่มมีโรคไร้เชื้อนำขึ้นมานะคะตั้งแต่โรคในกลุ่มพวกทางเดินหายใจที่เราคงได้ยินกันไข้หวัดใหญ่มาเรื่อยใช่ไหมคะไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกแล้วก็โรคที่ติดต่อทางด้านทางเดินอาหารก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะทำให้อุจจาระร่วงท้องเสีย
ค่ะ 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 อืมค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อถ้าหากว่าเอ่อเราเข้ามาศึกษาในเรื่องของภาควิชานี้นะคะก็จะทำให้เราได้ความรู้มากมายเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็อย่าง
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกไปนะคะสามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ละค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็วันนี้เช่นเคยค่ะรายการเรามีกระเป๋านะคะที่จะมอบให้ถ้าหากว่าสนใจนะคะสามารถที่จะเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรค่ะเข้ามาได้เลยนะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ